เอาละครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างสิงห์พิชัย VK เขาใหญ่เจอกับทัศน์ววัฒนสุพงศ์นะครับ
เดี๋ยวดูครับ หนังม้วนเดิมหนังม้วนใหม่ครับ ศอกดักไว้เตะขวาจ่อล่างทัดววัฒนสุพงศ์ หมัดจิ้มลำตัวไปครับสิงห์พิชัย VK เขาใหญ่เตะซ้ายเตะคืน ศอก แทงเข่าขวาครับ นี่ครับมุดแล้วครับ เริ่มมุดแล้วครับ
แต่ดูว่าทัศเองก็มีลูก
มุดแล้วเสียบแหลมแหลม
กดแขนไล่แขนเอาไว้นะครับไฟนี้ไม่ให้ตีง่ายๆเหมือนกันสิงห์พิชัยพยายามจะเบียดเข้าในให้ได้ โอ้ทัศน์นี่ลูกเตะเจาะยางแล้วก็ขวาลำตัวมีหมัดขวาบวกทำได้ดีเลยนะครับโดนเข้าไปนี่ทำท่าสะดุ้งเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางทำออกได้หนักๆแรงๆสิงห์พิชัยไม่สนแล้วครับค่อยๆขยับเข้าไปเหมือนไฟที่แล้วเลยนะครับยกต้นๆนี้แบบนี้นะครับโอ้โหแต่ว่าเอาละครับเริ่มจะออกแข้งขวาดูนะครับตัวเล็กตัวเล็กขึ้นบนด้วยนะครับกดตัวใหญ่เอาไว้ กรรมการธีรวุฒิต้องแยกก่อนแล้วครับ
จะไปเดินช้านิดเดียวก็ไม่ได้ครับเพราะว่าทัดนี่ครับนี่ครับมา จังหวะการวางแข้งครับ เตะล่างก่อนด้วยนะครับเตะให้พะวงนะครับเพราะว่ามาช่วงล่างของสิงห์พิชัย ดูจะแกว่งๆหน่อยครับแต่หัวใจตั้งแต่ไปอยู่เพชรปตอมานี่หัวใจก็บอกว่าเสริมใหญ่เหล็ก แต่ว่ามากว่าจะถึงตัวอ้าวติดตัวแล้วมาแต่ว่า ยังตีได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
จิ้มลำตัวครับเดินเข้าไปครับ เนี่ยช่วงหลังแกมาแผนนี้บ่อยครับ มาแบบต้องรับก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาคืนอะไรประมาณนั้นนะครับ หรือว่าคิดช้าทำช้าไม่แน่ใจครับ
เดินแบบนี้ก็บอกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่นะครับพอเข้าไปนี่ปล้ำไหนไม่ได้รับไปเยอะเหลือเกินนะครับแข้งขวาทัดออกได้สวยๆในก็ล็อกเอาไว้กดเอาไว้อีก
ว่ายังไงกันแน่
ถ้าเข่าตีไม่ได้ก็ต้องต่อยหมัดฟันศอกแล้วครับเพราะว่าดูจังหวะเนี่ยครับช้ากว่าครับเดินเข้าไปแหมจะออกอาวุธทัดแกเปี้ยงเปี้ยงมาแล้วครับ
เริ่มจะมีหมัดเหมือนกันนะครับต้องต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ต้องมีนับมีน็อกให้ได้นะครับสิงห์พิชัย ทัดไม่เป็นเป้านิ่งด้วยโอ้ออกซ้ายออกขวาแล้วก็แข้งขวาโอ้โหเตะหยุดเลยนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับแข้งขวา เม็ดสุดท้ายนะครับออกได้หนักๆแรงๆครับ
โอ้โหเนี่ยครับ ไม่อยู่ใน สภาพที่จะตอบโต้ได้ครับ กรรมการก็ยุติการชกครับเซฟนักมวยครับถูกต้องนะครับ ไม่เป็นไรครับพลาดแพ้ไฟนี้เดี๋ยวกลับไปว่ากันใหม่ครับสิงห์พิชัย ก็เป็นทัศน์ว.วัฒนสุพงศ์ครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกสุดท้ายครับ วันนี้แก้มือล้างตาทบต้นทบดอกเลยครับ โอ้ชกแบบนี้ไม่ธรรมดาครับ ดูจังหวะภาพช้าๆครับจังหวะที่กรรมการยุติการชกครับ ก็โดนสะสมมาเยอะแล้วด้วยนะครับเนี่ยครับเตะหยุดเลยครับ ยุติการชกยกสุดท้ายครับ แก้มือล้างตาได้นะครับ
เอาเนี่ยนี่นะครับจังหวะศอกโอ้ เนี่ยเม็ดสุดท้ายนี่ยอมเลยนะครับถอยเลยครับ